สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง เดี๋ยว <laughs> มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะวันอังคาร วันอังคารของพี่TIK'S เนาะค่ะเนาะแต่ว่าจะเป็นเช้าวันพุธทางไทยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เดี๋ยวพี่TIK'S จะมาเว้าก่อนพี่น้อง <laughs> มื้อนี้พี่TIK'S บ่ได้ไลฟ์สดเด้อจ้าเด้อแต่ว่าพี่TIK'S จะมาโชว์การตีวิปปิ้งครีมเนาะค่ะเนาะให้พี่น้องเบิ่งพี่TIK'S ต้องขอโทษหลายๆเด้อค่ะพี่TIK'S บ่ได้ลงวิดีโอ2วันที่แล้วจ้า สาเหตุเพราะว่าพี่TIK'S อะปวดตาหลายค่ะพี่น้องแสบตาแล้วสายตามันจะมองบ่เห็นแหมสงสัยสายแบบว่ามันเริ่มเฒ่าแล้วประมาณนี้ล่ะค่ะ <laughs> พี่TIK'S ปวดตาแฮงพี่TIK'S บ่สามารถเบิ่งคอมเบิ่งแบบว่าเบิ่งจอโทรศัพท์ได้แล้วค่ะพี่น้องน้ำตามันจะไหลออกมาเลยฉะนั้นพี่TIK'S ก็เลยหยุด 2วันเนาะค่ะเนาะโดยที่บ่จับโทรศัพท์อิหยังเลยค่ะพี่น้องโดยที่แบบว่าพี่TIK'S จะบ่เบิ่งอิหยังที่แบบว่าเป็นแสงสะท้อนทำให้สายตามันอันนี้ค่ะพี่น้อง แต่ขนาดเว้านี่ก็เริ่มแหน่จักหน่อยแต่ว่าพี่TIK'S ก็ต้องทำเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวพี่น้องจะคิดฮอดเนาะค่ะพี่น้องคิดฮอดพี่น้องเนาะค่ะเนาะ คือกับว่าพี่TIK'S แบบว่าขาดงานไปอิหยังซี้ล่ะพี่น้องรู้สึกว่า แบบว่ามันขาดอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะหลังจากแบบว่าจากที่เราเคยทำแบบว่าปกติปกติค่ะพี่น้องทุกวันทุกวันแล้วบัดนี้พอเราแบบว่าหยุดงานจั่งซี้นะมันก็เลยรู้สึกว่าแบบขาดๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวพี่TIK'S จะพาพี่น้องมาตีวิปปิ้งเนาะค่ะเนาะเพราะว่าพี่TIK'S บ่ทัน เคยพาพี่น้องตีเนาะค่ะเนาะ สวัสดีเด้อค่ะเด้อ สวัสดีทักทายกันเข้ามาได้เลยค่ะ อันนี้ตัวนี้จะเป็นวิปปิ้งครีมเนาะค่ะเนาะที่พี่TIK'S หาได้เนาะค่ะในร้านแบบว่าพวกซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆเนาะค่ะเนาะ ทางไทยก็มีหลายยี่ห้อเด้อค่ะเด้อแต่ว่ายี่ห้อนี้อาจจะบ่มีอยู่ทางไทยเฮาเนาะค่ะเนาะแต่ว่าพี่น้องสามารถซื้อยี่ห้อใดก็ได้ก็บ่ได้ว่าเนาะค่ะเนาะวิปปิ้งครีมมันจะแตกต่างจาก non dairy whipped cream จ้ามันจะแตกต่างกันเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้เนาะค่ะเนาะมันจะเป็น มันจะเป็นวิปปิ้งครีมเนาะค่ะเนาะวิปปิ้งครีมก็คือว่ามันจะทำมาจากนมค่ะพี่น้องเนาะ นม ทำมาจากนมวัว 100% เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นมวัว 100% เนาะค่ะ ตัวนี้ มันจะบ่แม่น non dairy whipped cream ค่ะพี่น้องพี่TIK'S เคยพาพี่น้องตีแล้วเนาะค่ะเนาะ นานแล้วล่ะค่ะแต่ว่าตัวนั้นจะเป็นnon dairy whipped cream เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวพี่TIK'S จะ มาเริ่มเลยเนาะค่ะเนาะพี่TIK'S ซื้อตัวนี้มาแล้วตัวนี้เป็นวิปปิ้งครีมอันตัวนี้ก็เป็นโถค่ะพี่น้อง ถามว่าเย็นบ่พี่TIK'S ก็บ่ได้แช่เย็นเนาะค่ะเนาะเอาแบบว่าปกติอุณหภูมิห้องเฮาเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้นะคะแล้วเดี๋ยวพี่TIK'S จะสั่งก่อนว่ามื้อนี้พี่TIK'S จะบ่ได้เฮ็ดหลาย <laughs> พี่TIK'S บ่ได้ตีหลายค่ะพี่TIK'S ตีโซ่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องว่าตีส่ำใดเนาะตีวิปปิ้งครีมเนาะค่ะเนาะ ตีวิปปิ้งครีมเฮาตีแบบใดมันตีคือกันกับ non-dairy วิปครีมบ่จั่งซี้นะพี่น้อง ตัวนั้นมันจะเป็น บ่แม่นเป็นนมค่ะบ่แม่นเป็นนมแท้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพี่จะเทเดี๋ยว นี่จ้ะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้น้ำมันเป็นข้นๆเหนียวๆจักหน่อยนะคะพี่น้องเนาะพี่TIK'Sจะบ่ตีหลายเด้อค่ะเนาะพี่TIK'Sจะใส่ครึ่งนึงเดี๋ยวพี่TIK'Sสั่งก่อน พี่TIK'Sใส่เอา300พี่TIK'Sใส่300กรัมเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ส่งหลายเทไปเทมาก็หลายเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้จะเป็น300กรัมเดี๋ยวพี่TIK'Sจะชิมเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะว่ามันมีรสชาติแบบใดเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเดี๋ยว เนื้อมันจะเป็นแบบว่า ข้นๆแนวน้ำแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะพี่TIK'Sจะชิมเบิ่งก่อนเด้อ อันนี้น่ะมันจะเป็นรสนม แบบจืดจะบ่หวานค่ะพี่น้องจ้าอันนี้จะเป็นรสจืดเนาะค่ะเนาะ มันจะรู้สึกว่าเป็นมันนมมากๆเลยแหละถ้าเกิดเฮาตีแล้วบัดนี้ถ้าเกิดเฮาอยากว่าอยากให้เพิ่มความหวานเฮาสามารถ แอด น้ำตาลค่ะพี่น้อง แอดน้ำตาลได้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพี่TIK'Sจะเทลงโถใหญ่เนาะค่ะเนาะเราจะตีให้เบิ่ง นมตัวนี้ก็คือว่าให้ใส่แบบเย็นๆอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อให้ใส่แบบเย็นๆอยู่เด้อจ้ะ พี่น้องหาซื้อได้เนาะค่ะเนาะตามท้องตลาดค่ะมีขายจ้าพวกซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆว่าจะเป็นแมคโครโลตัสหรือว่าห้างสรรพสินค้าอื่นๆอิหยังเขาเจ้าก็มีขายเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ มันจะมีหลายรสชาติเด้อจ้าเด้อบางรสชาติก็เป็นแบบเป็นรสหวานบ่ว่าจะเป็นรสหวานรสจืดบางอันก็เป็นรสช็อกโกแลตมาเลยก็มีเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นเดี๋ยวพี่ตีเนาะค่ะเนาะ ด้วยความเร็วเบอร์1เด้อจ้าเด้อ จึ๊บ พี่น้องสามารถตี กับเครื่องแบบว่าเครื่องใหญ่ๆก็ได้คือกันเนาะค่ะเนาะ <laughs> พี่น้องมองเห็นบ่ค่ะพี่น้องเห็นอยู่เนาะเดี๋ยวพี่จะถอยหลังนิดนึงก่อน <laughs> พี่TIK'Sใส่ speed เบอร์1ค่ะ มื้อนี้ใส่ครีม300กรัมค่ะพี่น้องครีม300กรัมเนาะค่ะเนาะ ตีไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องจ๋า ผู้ลางคนมันบอกว่าโอ๊ยพี่TIK'Sตีจั่งใดตีบ่ขึ้นจั่งซี้นะ <laughs> ฉะนั้นนมก็ต้องเย็นเนาะค่ะเนาะต้องเป็นนมเย็นเด้อค่ะเด้อเอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นจักหน่อย พี่น้องจะสังเกตได้ว่ามันจะเริ่มเป็นฟองจ้ะมันจะเป็นฟองขึ้นมาจักหน่อย <laughs> พี่TIK'Sก็จะตีแบบนี้ไปเรื่อยๆจ้า ตัวนี้เรียกว่าวิปปิ้งครีมจ้าพี่น้องจ้า วันนี้พี่TIK'Sหยุดงานจ้าพี่TIK'Sหยุดงาน บ่ได้ไปทำงานแต่ว่าก็ขาดวิดีโอ2วันเนาะค่ะเนาะขอโทษด้วยจ้า <laughs> ตาบ่เห็นหุ่งค่ะพี่น้อง แสบตาอย่างคักเลยค่ะยิ่งเบิ่งหน้าคอมพิวเตอร์หรือว่าหน้าโทรศัพท์เราจั่งซี้นะจ้ะน้ำตานี่จะไหลออกมาเลยค่ะแพ้แสง ถ้าเกิดถามว่าคือบ่ใส่แว่นใส่แว่นก็เป็นว่ามองบ่เห็นค่ะพี่น้อง <laughs> ยิ่งใส่แว่นดำแล้วมันก็มองบ่เห็นนะมันจะเป็นเคียงๆตัว เริ่มจะเหนียวจักหน่อยแล้วค่ะพี่น้องจ๋าเริ่มข้นจักหน่อยแล้ว อันนี้แหละพี่TIK'Sบ่ได้ตัดวิดีโอเด้อจ้าเด้อพี่TIK'Sเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแบบว่าอันนี้เวลาแท้ๆเลยค่ะ พี่TIK'Sไม่ได้ตัดวิดีโอจ้า วันนี้จะมาตีให้พี่น้องดูค่ะ <laughs> ว่ามันใช้เวลานานบ่ค่ะเนาะ เริ่มเหนียวแล้วค่ะ เริ่มเหนียวจักหน่อยละ อันนี้ยังบ่ได้ที่เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวพี่TIK'Sตีไปจักหน่อยแล้วบัดนี้พี่TIK'Sก็จะมา add เกลือค่ะพี่น้องจักหน่อยมาปรุงนั่นเองค่ะพี่น้อง พี่น้องสามารถปรุงได้ตามใจชอบจ้าว่าเฮาสิใส่ส่ำใดเนาะค่ะเนาะ พี่TIK'Sเอาแบบง่ายๆเด้อค่ะเด้อ พี่TIK'Sก็สิเอาเกลือประมาณนี้ค่ะหยิบมือใส่เลยเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นพี่TIK'Sก็จะเพิ่มน้ำตาลนะคะพี่น้องเนาะ หากระช่อนบ่เห็นกระช่อนทั้งเลยเนาะ <laughs> กระช่อนข่อย ถามว่าไม่ เดี๋ยวพี่TIK'Sสั่งน้ำตาลก่อนจ้ะ <laughs> แล้วแต่พี่น้องเด้อค่ะเด้อว่าผู้ใดสิใส่น้อยใส่หลายส่ำใดเนาะค่ะเนาะ ว่าเฮาแบบว่าเฮาสามารถเพิ่มได้ มันบ่คือเฮาซื้อมารสหวานเด้ค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดเฮาซื้อรสหวานมาเลยจั่งซี้มันบ่สามารถปรุงได้เนาะค่ะเนาะ ฉะนั้นเฮาให้ซื้อรสจืดเด้อค่ะ พี่TIK'Sแนะนำให้ซื้อรสจืดเนาะค่ะเนาะ น้ำตาลค่ะพี่น้อง อันนี้พี่TIK'Sใส่20กรัม น้ำตาลสามารถใส่เริ่มต้นก็ได้พี่น้อง ตั้งแต่ตอนมันเป็นน้ำอยู่ก็ได้คือกัน บ่ได้ว่าใส่ตอนไหนก็ได้เนาะค่ะเนาะ ทำไมถึงร่อนค่ะพี่น้อง เพราะว่าน้ำตาลมันจะเกาะกันเป็นก้อน พี่น้องจะสังเกตเห็นว่ามันเป็นก้อนแบบนี้นะจ๊ะ บางครั้งอะเวลาเราตีผสมกับเนื้อครีมแล้วมันจะบ่เข้ากันดีค่ะพี่น้อง มันจะแบบว่า มันยังเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่สิจ้ะ อันนี้พี่TIK'Sเฮ็ดแบบง่ายๆสไตล์พี่TIK'Sเด้อค่ะเด้อ บ่เฮ็ดอยู่บ้านซื่อๆ บ่สิว่าบ่ใส่ถุงมือหยังอีก <laughs> หลังจากนั้นก็ตีอีกครั้งหนึ่งจ้า วิปปิ้งครีมเนี่ยตีง่ายมากๆเลยค่ะพี่น้องจ๋าบ่ได้ยากมากมายเลยค่ะเนาะค่ะเนาะ บ่ยากคือบัตเตอร์ครีมเด้บัตเตอร์ครีมสิยากกว่ากันค่ะพี่น้อง พี่น้องจะสังเกตได้ว่าครีมมันเริ่มเหนียวแล้วเนาะค่ะเนาะเริ่มข้นแล้วจะสังเกตได้เลยจ้ะ นี่จ้ะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ตี บ่แม่นว่าตีแล้วแล้วเด้อค่ะเดี๋ยวพี่TIK'Sจะชิมเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ ชิมเบิ่งว่ารสชาติมันได้บ่ แต่ว่าแบบส่ำนี้ก็ถือว่าหวานกำลังดี สำหรับคนที่แบบว่า บ่มักกินหวานพี่TIK'Sใส่25น้ำตาล25เนาะค่ะเนาะถ้าเกิดใส่30สิแบบออกหวานนิดนึง แต่ว่าก็บ่หลายแต่ว่ามันจะออกมันๆหวานๆ พี่น้องสามารถ แอดใส่อีกก็ได้นะคะเดี๋ยวพี่TIK'Sจะลองใส่เบิ่ง แต่ว่าอันนี้รสชาติสำหรับคนที่แบบว่าบ่มักหวาน ให้ใส่25วิปปิ้งครีมทำง่ายจ้ะพี่น้องจ๋าทำง่าย แค่เราไปซื้อแบบวิปปิ้งตามตลาดมาเนาะค่ะเนาะเราก็มาตี ตีให้มันขึ้นฟูหลังจากนั้นเราก็นำมาตกแต่งเค้กเราค่ะ เริ่มแล้วค่ะพี่น้องจ๋า จะเริ่มแบบว่าเป็นข้นๆเป็นเหนียวๆแล้วจ้ะ เดี๋ยวพี่TIK'Sจะมาชิมอีกครั้งหนึ่งมันรสชาติจั่งใดหลังจากที่เพิ่มน้ำตาลไปอีกจักหน่อย อันนี้สำหรับคนที่กินแบบว่า หวานนิดนิดนึงจะปกติบ่คืออันแรกอันแรกจะแบบสำหรับคนที่บ่มักหวานเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พี่น้องคือว่าสามารถใส่ น้ำตาล30ใส่น้ำตาล30กรัมค่ะพี่น้อง <laughs> จะพอดี ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ถือว่าได้หรือยังบ่ทันได้ค่ะพี่น้องมันยังอ่อนอยู่ค่ะ คล้ายๆกับเราจะตีไข่ขาวแล้วค่ะพี่น้องตีเมื่อแลงนั่นแหละคล้ายๆกัน เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพี่TIK'Sจะตีต่อเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นพี่TIK'Sจะเพิ่ม speed เนาะค่ะเนาะ เป็นเลข2หรือพี่น้องจะเพิ่มเป็นเลข3เลข4ก็ได้ค่ะคือ speed เร็วเลยเนาะค่ะเนาะที่จะเอาเต็ม max เลย speed 5เร่งให้มันขึ้นฟูค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันได้หรือยังนะคะพี่น้องเนาะ มาดูกัน ถ้าเกิดส่ำนี้ก็ถือว่าก็ น่าจะได้ หรือพี่น้องเอา อาจจะเอาแบบว่าให้มันแบบว่า แข็งกว่านี้จักหน่อยก็ได้จ้ะเพราะว่าเราแต่งเค้กเนาะค่ะเนาะ ดีมันก็ smooth ดีค่ะพี่น้องจ้ะ เนาะค่ะเนาะ smooth ดีๆเลย เดี๋ยวพี่TIK'Sจะตีอีกนิดนึงนะคะให้มันแบบว่าเป็นตั้งยอดแข็งจักหน่อยค่ะพี่น้องเพราะว่าเวลาเรานำมาบีบดอกไม้เนาะค่ะเนาะมันจะได้แบบว่าดอกไม้ก็จะได้อยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตั้งยอดแข็งค่ะพี่น้องอีกจักหน่อย ใช้สปีด5ไล่มันออกอีกหน่อย <laughs> เดี๋ยวทีนี้เรามาดูกันจ้า ถ้าเกิดพี่น้องตีโดนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเว้าก่อนถ้าเกิดพี่น้องตีโดนมันอาจจะทำให้แบบว่าวิปปิ้งครีมกลับไปเป็นน้ำคือเก่าเด้อค่ะเด้อฉะนั้นอย่าตีนานอย่าตีนานอย่า over whip เนาะค่ะพี่น้องเนาะถ้าเกิด over whip ยามใดแล้วมันสิกลับไปเป็นไขมันแต่ <laughs> มันสิใช้งานบ่ได้เลยค่ะพี่น้องจ้า นี่จ้ะ มันจะเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่าวิปปิ้งครีมค่ะพี่น้องคือว่าครีมนมเนาะค่ะพี่น้องเนาะครีมนมนี่แหละ จ้ะเห็นบ่นะมันก็งามงามเลย สามารถแต่งเค้กได้ ตัวนี้น่ะสามารถทนถามว่าทนร้อนไหมไม่ทนร้อนจ้ะเพราะว่ามันเป็นวิปนมมันจะเป็นวิปอ่อนๆค่ะพี่น้องจ๋ามันจะเป็นวิปอ่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพี่TIK'Sจะลองแต่งเป็นดอกกุหลาบให้ดูเนาะค่ะเนาะ หวานมันค่ะพี่น้อง <laughs> หวานมัน หัวทิพย์1 2 4จ้ะหัวทิพย์บีบดอกกุหลาบ1 2 4บางคนบอกว่าใช้วิปครีมตัวนี้ เอามาแต่งดอกกุหลาบก็แต่งบ่ได้ เวลาเอามาแบบว่าเอามา กำมือกำเสร็จมันเละเบ้อแต่เพิ่นว่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ก็เป็น ฐานบีบดอกไม้เนาะค่ะเนาะ บีบเหมือนบีบ บัตเตอร์ครีมค่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าครีมตัวนี้มันอาจจะอ่อนค่ะพี่น้องอาจจะอ่อน อ่อนกว่าบัตเตอร์ครีมเนาะค่ะเนาะ ถามว่าใส่สีได้ไหม ได้ค่ะพี่น้องกับพี่น้องก็หยดสีไป แนะนำให้เป็นสีเจลจะดีที่สุดจ้ะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้จ้ะ <laughs> เดี๋ยวนะพี่TIK'Sจะบีบให้ดูอีก ครีมแบบนี้ถ้าเกิดเว้าจริงๆเลยเนาะค่ะเนาะครีมแบบนี้นะไม่เหมาะ กับเค้กตกแต่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะเค้กตกแต่งคือหยังเค้กตกแต่งก็คือแบบว่าเค้กที่เฮาเอามานำเป็นแบบว่าตกแต่งหลายๆพวกดีไซน์เยอะๆพวกบ่ว่าจะเป็นดอกกุหลาบบ่ว่าจะเป็น จะแต่งเป็นรูปรูปนั่นรูปนี้จังซี่นะคะพี่น้องเขาเจ้าเอิ้นว่าเค้กตกแต่งแต่ถ้าเกิดเอาตัวนี้ไปทำนะส่วนมาก เฮาก็เป็นแต่งแบบว่าเป็นเค้กธรรมดามากกว่าจ้ะเค้กธรรมดาเป็นแบบใดก็คือว่าขึ้นรูปปาดเนื้อเค้กแล้วก็บีบเป็นกลมๆทั้งเค้กเขาเอิ้นว่าเป็น เค้กคือเขาเอิ้นว่าแต่งแบบธรรมดาจ้ะพี่น้องจ้ะมันบ่แม่นเค้กตกแต่ง เนื้อครีมนี้น่ะ ก็คือว่าก็ให้พี่น้อง หลังจากทำเสร็จแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ดีที่สุดจ้ะ นี่จ้ะ มันก็บีบดอกไม้ได้คือกันค่ะพี่น้องจ้ะ แล้วก็ใส่สีใส่หยังได้คือกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพี่TIK'Sจะอธิบายให้ฟัง เยอะๆเนาะค่ะเนาะ ครีมตัวนี้เนาะค่ะเนาะ ไม่ได้เหมาะกับเค้กตกแต่งนะคะเด้อแต่ว่าสามารถแต่งเค้กได้ไหม ตอบว่าได้แต่จะเป็นเค้กธรรมดาจ้าเป็นพวก เฮ็ดเป็นเค้กคือเค้กนมสดเค้กอีหยังมันธรรมดาโดยที่บ่มีแบบว่า เป็นรูปนั้นรูปนี้เขาบ่ได้แต่งแฟนซีอย่างมากมายเนาะค่ะเนาะเป็นเค้กธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องเนาะหรือจะเอามาเฮ็ดเป็นเค้กสไลด์เนาะค่ะเนาะแบบว่าเป็นเค้กชิ้นตัดเป็นสี่เหลี่ยมจังซี่ก็ได้คือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ ครีมแบบนี้จะไม่ทนร้อน แต่สามารถวางไว้ข้างนอกได้ก็ได้คือกันพี่น้องได้เป็นวันอยู่เด้ค่ะพี่น้องพี่TIK'Sก็เคยวางเคยทำมันก็บ่ได้ว่าละลายไหลลงมาเยิ้มบ่ได้แบบนั้นค่ะเพียงแค่มันจะอ่อนตัวแค่แบบว่าเฉยๆค่ะพี่น้องก็คือว่าแนะนำค่ะให้เก็บในตู้เย็นเนาะค่ะพี่น้องเนาะให้เก็บในตู้เย็นจะดีที่สุดหรือพวกเย็นๆเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ ครีมแบบนี้เขาส่วนมากเขาจะนิยม ทำเป็นท็อปปิ้งเนาะค่ะพี่น้องเนาะแบบว่า ก็คือว่าท็อปปิ้งเนี่ยคือว่า จะเอามาแต่งชีสเค้กแล้วก็พวกแต่งเค้กผลไม้เนาะค่ะบ่ว่า fruit หรือว่าพวกเป็นอหย่างพวกผลไม้พวกมูสเค้กอหย่างประมาณนั้นสิค่ะพี่น้องมันจะเข้ากันดีที่สุดเลยค่ะพี่น้องจ๋าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายค่ะพี่น้องจ๋า หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องเฮาเนาะค่ะเนาะที่แบบว่าที่ สำหรับคนที่แบบว่าแต่ตีวิปปิ้งครีมบ่เป็นเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้พี่TIK'Sก็มาแนะนำวิธีการตีเนาะค่ะเนาะแล้วก็บอก วิธีการเก็บรักษาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ครีมแบบนี้นะเก็บในตู้เย็นได้2มื้อหลังจากที่เราไม่ใช้เนาะค่ะพี่น้องเราเอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นแล้วก็ได้แค่2วันเนาะค่ะเนาะหลังจากนั้น ก็คือว่าพี่เราก็ต้องเอาถิ่มค่ะพี่น้องเพราะว่าเราบ่สามารถกลับมาใส่ได้เพราะเนื้อครีมมันจะออกเป็นเหลืองๆมันจะบ่อร่อยบางอันมันก็จะขึ้นรา เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ หวังว่ามันคงจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องนะคะผู้ใดมีคำถามก็ ถามใต้คอมเมนต์ได้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวพี่TIK'Sก็ถ้าเกิดมีเวลาพี่TIK'Sก็จะตอบให้เนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะที่รับชมวิดีโอพี่TIK'Sจ้า